สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง PALMChannelV นะครับผมมาวันนี้ก็มาอยู่กับ Ufapro แปดสองครับผมมาอยู่กับสล็อตค่าย PG เนาะมา มาอยู่กับเกม เส้นทางมาจองสองมา ภาคสองภาคสองครับผม ภาคแล้วภาคแรกเล่นไปแล้วอะไรของผมเนี่ย
二条。
อ๋อ วันนี้ก็ทุน เก้าร้อยครับผม ไปที่ bet ห้าสิบบาทกันเลยมา มาถึงก็ลิ้นรัวเลยครับผม อืมสิบห้าบาทครับผม เบาไปเบาไป อืมห้าบาท อีกทีอีกทีอือหือ ไม่มาครับผม มาหน่อยไม่มาครับผม มาโอ้โหยี่สิบห้าบาท เบาเกิน มาไปต่อครับ ยังไงอือหือ สาเตรียมดุนเอาบังนี่สองร้อยพี่น้อง อีกทีอีกที อือหือ ตัวอะไรล่ะเขาเรียกตัวอะไรตัวอะไรมาโลแล้วเนี่ย ไม่แตกเฉยโอ้โห พลาดแล้ว
东园一点红。
มาสิบสองบาท จังไดอืมอีกหกสิบ อีกทีอีกไหมอีกทีไหมโอ้โหได้ไปเจ็ดสิบสองบาทครับผม มา มาอือหือ มาหน่อยโอ้โหไม่มาครับผม มาหน่อยเออหนึ่งร้อยพัด อีกทีเออซ้ำไก่เหงาครับผมหกสิบบาท อีกที อือหือมาโลแล้วทำไมไม่แตก โอ้โห ได้เป็นร้อยหกสิบครับผมมา มาหน่อยโอ้โห ลุ้นใจเทพขาด
东园一点红，
ไม่แตกให้เลยเอาห้าสิบบาทอีกที
东园一点红，
อืมยี่สิบห้าบาทเบาเกินเออร้อยสามสิบห้า อืมสามร้อยเจ็ดสิบห้า อีกทีเออสามร้อย
东园一点红。
อีกหน่อยเออสองร้อยห้าสิบ อีกนิดอีกนิดอีกนิด อือหือ รางวัลก้อนโตไปหนึ่งทีวัยรุ่น มาโอ้โหก็ได้ไปหนึ่งพัน สามเอ้ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทครับผม อือหือ ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่พี่น้องมา
我等的花都谢了。
ก็ พอสำนีนะครับงั้นก็เอาสำนีแหละครับเรียนไลฟ์เดี๋ยวมันสิให้เขาขึ้นเบิดก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องPALMChannelVด้วยนะครับผม อยากให้เล่นเกมอะไรหรือจะติชมอะไรก็ คอมเมนต์เลยครับ